สวัสดีค่ะ เห็นภาพต้นคลิปเป็นครัวโบราณแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เดากันได้เลยใช่ไหมคะว่าพี่ปุ้ยน่าจะพามาชมของอร่อยๆกันอีกแน่นอน งั้นก็ไม่รอช้าแล้วนะคะ ไปที่เมนูแรกของวันนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แกงส้มปลาทับทิมสดๆจากบ่อใกล้บ้านเรานี่เองค่ะ เมนูเด็ดค่ะ และเป็นเมนูขายดีนะคะ ผักกูดลวกกะทิค่ะ เมนูปลาแดดเดียวทอดที่ลูกค้าบอกว่ากินที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนกินที่นี่ค่ะ หมูผัดกะปิค่ะ เด็ดทั้งกลิ่นและรสชาติจริงๆค่ะ เมนูนี้ขาดได้ซะที่ไหนล่ะคะ รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของครัววังลับแลค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ต้มยำรวมมิตรยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ เมนูข้าวผัดรวมมิตรที่กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนที่นี่ค่ะ ทานเล่นกันหน่อยค่ะ ด้วยส้มตำไข่เค็มและยำแหนมแซ่บๆจานนี้ เอาละค่ะ ทุกจานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เด็กๆก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ใช่ว่าจะอร่อยแค่อาหารนะคะ ดูหน้าตาเด็กเสิร์ฟของเรานะคะ น่ารักจิ้มลิ้มกันทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งยิ้มเก่งอัธยาศัยดีต้องยกให้พนักงานที่นี่เลยค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนน้องสาวพี่สาว มาทำกับข้าวให้พวกเราทานเลยนะคะ คนเสิร์ฟก็ไม่ท้อ คนรอก็ไม่ถอยค่ะ กับข้าวมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะคะ ทานกันให้อร่อยเลยนะคะ กับบรรยากาศริมคลองบ้านวังหอนแบบนี้เลยนะคะ ถึงแม้อากาศจะร้อนแค่ไหนนะคะ ได้นั่งชิลๆริมคลองแบบนี้ รับรองได้ว่าลืมอากาศร้อนๆไปเลยละค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถมาล่องแพเล่นน้ำนะคะ โดดคลองล่องเรือกันไปในคลองบ้านเรานะคะ บรรยากาศก็จะสดชื่น น้ำก็จะเย็นแบบนี้เลยนะคะ เล่นกันได้ทั้งวันเลยละค่ะ